สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 นะครับ เดือน กรกฎาคม วันนี้ ช่องพงแฟมิลี่จะพามาเช็คราคาวัตถุมงคลนะครับ ที่วัดตะโกวัดหลวงพ่อรวยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปที่วัดแล้วครับ รู้สึกว่าวันนี้ก็น่าจะมี ศิษยา ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อก็คงน่าจะมา เยอะอยู่หน่อยอาจจะไม่เยอะ น่าจะเยอะอยู่ นี่น่าจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่ง แดดมากนะครับวันนี้แดดเปรี้ยงป้างมากเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าเรากำลังเข้าไป พระเจดีย์แล้วก็หอ ศาลาที่หลวงพ่อ นี่จะเป็นทางเข้าเรากำลังเข้าไป พระเจดีย์แล้วก็หอ ศาลาที่หลวงพ่อครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ข้างวัดตะโกครับตรงมูลนิธิ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ สถานโควิดตอนนี้ ทางวัดได้ปิด ให้ ศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อครับ ไม่ให้เข้าไปในวัดไหว้หลวงพ่อ1 ถึงวันที่ 1ถึงวันที่ 15เนี่ยครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดช่วงนี้เป็น รุนแรง ประมาณหนึ่งครับที่อยุธยา เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ ข้าง ด้านข้างตรงที่ สร้างรูปหล่อองค์ใหญ่ของหลวงพ่อครับ ก็จะมีศิษยานุศิษย์ก็มาไหว้อยู่ตรงข้างกำแพงครับ ตรงยอดเจดีย์ นะครับ ก็จะมีรูปหล่อรูป หลวงพ่อให้ไหว้อยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ ลองเช็คราคาวัตถุมงคลดูนะครับ ราคาครับ
มีทองแดงเปิ้ลนะแม่ ทองแดงครับ
ยิ้มรับซอง 5,500แล้วกรอบแบบนี้เท่าไหร่พี่
ครับผม
นี่ครับ
กรอบเท่าไหร่พี่ กรอบท้องสูตร รวยๆเฮงๆเอ้ย เนี่ยเหรอ 150 อันนี้150 สามห่วงแล้วห่วงเดียวอ่ะ
150
เท่ากันพี่150ครับ
มีของรวยทวีคูณไหมครับ
รวยทวีคูณ
ไม่มีหรอ สวยเป็นชุดโทษนะครับ รวยทวีคูณ 7,500 6,500
พี่ซื้อได้เลยแหวนเลื่อนอ่ะ
แล้วก็ 3,500
หา ซื้อได้เลยไม่มีคำว่าหนึ่งขวดหนึ่งแต่ว่าหายาก
แล้วก็ไตรมาส
ใช่ บอกเลยพี่แหวนเลื่อนนะ
9559
แหวนเลื่อนหนูไม่ค่อยลดเลยพี่ อันนี้แล้วอันนี้
ยาส้ม
ลดได้หนูบอกลดลดไม่ได้หนูบอกลดไม่ได้จริง
ยาส้ม ส้ม
ค่ะเอาเลยค่ะ
ยาส้ม 1,500
ได้เลย
ส้ม1,500
อันนี้จ่ายตังค์แล้วค่ะ
มีกระไหลสามสีบูชาครูอะ คุณพระหา
อ๋อไม่มีค่ะกระไหลสามสี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวพี่
นี่รวยมหาทรัพย์
มาครับเหรอไม่ได้บูชาครูเหรอ
ใช่ค่ะ มาสาม
มีอ่ะ
ดูได้ค่ะพี่ดูก่อนดูก่อน
จะเป็นร้านตรง หน้าทางเข้าประตูวัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ กระไหล เดิน99
แล้วเลยเหรียญเหลือเหรียญไหมอยู่อ่ะ สอบถามได้นะครับ
หารุ่นไหนอยู่
ไม่เจอว่ะ
โอ้สร้อยเพชร ไตรมาส ครับไตรมาสยาแดง เท่าไหร่ 3,000 สวยมากครับไตรมาส ยาแดงยาน้ำเงิน 3,000
กล้องไม่เห็น เออว่ะ สั่งได้นะครับ
นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบริเวณวัดนะครับ ซุ้มประตูวัดทางเข้าวัดใหญ่ ที่จะปิดก็จะมี ข้างหน้าวัดศิษยานุศิษย์ก็มาไหว้ขอพ่อก็คือเอาพวงมาลัยครับเอาไว้ตรงแบบนี้ เพราะตอนนี้ เข้าไม่ได้ เราอยู่ที่ร้านแรกตอนนี้วัดจะปิดครับ ถ่ายลงขออนุญาตถ่ายลงใน YouTube นะครับ
ตามสบายเลยครับ
ราคา ร้านนอกวัดนะครับวัดปิด ยิ้มรับทรัพย์ ไว้เท่าไหร่ 2,500 นี่ขนาดกี่บาทครับ2 บาทใช่ไหมครับ
2 บาทครับ มีสองมีสี่แล้วก็มี1 บาท
กฐิน63ใส่กรอบจะ600เป็นย่อยๆ 25รวยเดือนล้น ครับนี่เป็นร้านที่สองนะครับร้าน ส้มวัดตะโกน นอกวัดครับ ที่ร้านก็ได้ สวย
พิมพ์ใหญ่แต่ว่าจะมีสองแบบมีที่เป็นชุด
อืม
ลองเลือกดูได้
อันนี้ปี63
ดูเรือเมตตาเหรอคะถ้าเป็นกระไหล่ตอนนี้จะมี เรือเมตตากับบุษครู
อืม
ดูได้
ดูให้เขาอยู่นะครับ อืม ว่าเขาหาชุดเล็ก เป็นแบบพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กจะแยกเป็นเหรียญแล้วค่ะเหรียญตรงนี้
นะครับ
เอาเนื้อเงินหรือเนื้อธรรมดาค่ะแต่เหลือไม่กี่องค์นะ
นี่ธรรมดาอ๋อนี่เจอแล้วครับ
หรือจะน่าจะเหลือแต่เลขสวยๆ
อ๋อ
มีค่ะเป็นกระไหล่ใช่หมดเลยนะเมตตาบารมีที่เขาสร้างกระไหล่
ไม่เป็นตรง
วันนี้ก็ชอบอันนี้เลข77ส่วนมากก็จะเก็บแต่เลขสวยๆถ้าอันนี้ก็จะไม่สวยอันนี้เป็นสีน้ำเงินชอบไหมล่ะคะดูต้องถามว่าดูอันไหนอยู่ จะได้แนะนำให้ถูกอันนี้เป็นสีน้ำเงิน โอ้อันนี้น่าจะไม่แพ้
บูชาครูอันนี้อัปปาก้าเหรอครับ
อัปปาก้า
อันนี้เท่าไหร่ครับยาแดง
อัปปาก้าก็มีทองเหลืองทองทิพย์ก็มีค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่
อัปปาก้าบวกเส้นละ300ราคาเอาวัด1,500เอ้ย1,200ก็เป็น1,500
300 1,500นี่วัดปิดครับนี่เป็นร้านที่3ครับข้างหน้า เป็นรุ่นเหรียญย่อยๆครับ ทรัพย์แสนล้านโอ้นี่พิมพ์ใหญ่ รวยรุ่งเรือง นี่ครับ เล็กๆทวีคูณ รวยทวีคูณ สวยงาม องค์เล็กรวยทวีคูณ พวกเหรียญเล็กอย่างรวยทวีคูณนี้เท่าไหร่ครับ นี่ครับรวยทวีคูณนะครับ
ไม่รู้ว่าทองคำตอนนี้ก็เล่นกันเท่าไหร่
ทวีคูณ ไม่รู้เลยคำตอบ อย่างกระไหลครับเท่าไหร่ครับกระไหลยาแดงกับยาน้ำเงิน
กระไหลพันกระไหลแดง1,400ครับ
1,400
น้ำเงิน1,200
ได้เลย
ลืมเลยถามว่าวิหารไม่เฮงเท่าไหร่นะ 2,200
อันนี้แหละครับเนื้อเงินนี่ครับ
อันนั้น2,500ครับ
2,500โค
แหมนั้นจะเป็น5ได้ตัวก็ไม่ได้
ได้ตองเลยเนาะ
เป็น550นั้นเนี่ย
สวย
เป็น555ก็แต๋วไปเลยใช่
วัดนี้ปิดมานานยังครับ
ปิดตั้งแต่วันศุกร์ครับ
สี่
ยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันที่15จะเลื่อนอีกหรือเปล่าเท่านั้นเอง